โอ้ เรียกมาไล่มาหอยนำตัวนี้ ขอเชิญเบิกทรัพย์
ได้อยู่ประมาณถึง 2 ปี
พระอาจารย์ มีที่มาที่ไปเนาะ เราเฮ็ดแต่ละหม่องเนาะ มีที่มาที่ไปเบิดเนาะ เราบอกมาเป็นคนนั่งฟัง โอ้ย แต่ละองค์นี่มีที่มาที่ไปเบิดเลย บ่นว่าเพิ่นสิ เออ เพิ่นจะฟังแฮงเลยว่ะ
ถึงหรือยังคะ
หัวยุ่มๆ หัวยุ่มเจ้านี่ นาริตะ ตาเหนื่อยไป
เอาเรื่องสายมาเลยนะ
สามแล้วบ่ยาย
สามแล้วครับ เรียนครับ อีกสามรอบ สามรอบ
เพิ่นหลับตาไว้ว่า
ไปจุดแล้วดอกบัวไปลอยเลยค่ะ จุดแล้วดอกบัวไปลอยค่ะ
ลานะ โตเกียว สวัสดีครับ มาลานะ พูดน้ำตา โอ้ เฮ็ดบุญร่วมชาติบ่ครับ ตักบาตรร่วมขันบ่เนาะครูนี่ <laughs> ชาติหน้าขอพรอีกเนาะ
ย่างไปย่างมาขาก็สิได้เซาปวดได้บัด
ได้ มันเซาปวด
ไปจุดนั้นค่ะ เอาดอกบัวไปลอย ไปจุดเอาดอกบัวไปลอยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ
จุดพร้อมบ่
จุดมีแค่หนึ่ง
มันเรียกอะไรมันหยุด จุดเดียวนี่บ่
จะไปลอย ไปลอยลูกไป